Map ฟรี Robux ผมได้พิมพ์คำค้นหาว่าฟรี Robux เลยท่านผู้ชม แล้วผมสงสัยว่าไอ้ map พวกเนี้ยมันได้ Robux จริงหรือเปล่าวะไอ้ map ที่ผมเล่นนะคือ map มันหายแล้วนะในคลิปเนี้ย แต่ท่านผู้ชมก็ลองพิมพ์ฟรี Robux แล้วกันนะก็ลองพิมพ์ดูว่ามันจะเจอ map อะไรที่มันเล่นแล้วได้ Robux ฟรีหรือเปล่าmap พวกเนี้ยแต่อันนี้ผมแต่ในคลิปมัน map มันหายไปโอเคไปดูกันเลยว่าผมจะเล่นแล้วผมจะได้ Robux จริงไหม oh my god คืออะไรวะอย่าบอกนะ Robux เหรอ เฮ้ย นี่ไง 350 Robux มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Escape Mega Fun Obby and Win Robux นะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเล่น map นี้ชนะมันจะได้ Robux นะเว้ยซึ่งมันมีประมาณ 120 ด่านนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะชนะหรือเปล่า เอาทำไมมีคนไทยวะ มุฮ่าฮ่าฮ่าอย่าพิมพ์เยอะดีอะไรวะ โอเคก่อนจะไปดูผมกระโดดนั้นก็ขอคนละ1ไลค์ได้ไหมถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงใครเคยเล่นหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกผมดีว่ามันได้ Robux จริงหรือเปล่านะผมจะพามาเล่นเลยแล้วกันนะผู้ชมไม่พูดเยอะเราได้จริงปะ Robux เนี่ย แล้วเวลาอันที่มันนับว่า free in นี่มันจะได้จริงหรือเปล่าวะถ้ามันโหลดแบบเหลือ0 นาทีเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าวะผมเพิ่ง3ด่านนะท่านผู้ชมจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ว่ากันมันได้จริงหรือไม่แต่คนเล่นเยอะอยู่นะแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูไปเรื่อยๆกันท่านผู้ชมกระโดดแบบเพลินๆนะดีใจมากอะไรวะมีคนพิมพ์กันด้วยมีคนไทยด้วย อะไรแต่สุดท้ายน่าจะให้1 Robux กี่ Robux ก็เอาท่านผู้ชมมาเรากระโดดต่อไปอย่าท้อถ้าคนรอยังไม่ทิ้งมาเราไปต่อไปต่อโอ้ไม่กอดจะได้ 5,000 หรออะไรวะ 5,000 Robux เลยเรากระโดดเพื่อจะเอา Robux ท่านผู้ชมดูจะได้จริงหรือเปล่าตามชื่อ map เลยนะเขาให้จริงหรือไม่โอเคโอ้โห มาเรากระโดดไม่ยากนะเป็น obby แบบง่ายๆนะถ้าพี่ตกพี่อย่าว่ามันง่ายล่ะเดี๋ยวคนดูก็บอกเขาก็ตกอยู่ดีแหละ อ้าว หมดแต่ดูแชทอยู่เอาเดี๋ยวไปผิดทางบินครับ เพิ่ง 16% เองไปเอาไปเรื่อยๆแล้วไม่รีบไม่รีบผมก็รีบอยู่นะอยากได้เร็วๆ Robux โอ้โหปีนอะไรวะเนี่ยโอเคท่านผู้ชมมีกดรับของอะไรบ้างวะเนี่ยกดรับไปดีได้อะไรวะ อันนี้เอามาทำไมเอามาหมุน <laughs> เนี่ยผมอยากดูใน15 นาทีจะได้จริงหรือเปล่ามึงโกงกูอะไรวะ <laughs> ใจเย็นดิคนไทยคนไทยใจเย็นๆดีอย่าเพิ่งใจร้อนดิอันนี้ให้ทายอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยอ้าวไม่ใช่อันสุดท้ายสีส้มเฮ้ยแต่ผมทายถูก2อันได้ไงวะวะ ง่ายๆนะผู้ชมมันได้ฟรีจริงเปล่าไม่รู้อันนี้อะไร กระโดดไปดิแก อันไหนแก ตามตูดรอการบ้านเพื่อน กระโดดไปเรื่อยๆโอเคกระโดดไปไปเรื่อยๆ โอ้ยเมื่อยมือละ กิน Robux ลอยมาแล้วท่านผู้ชมคาดว่าน่าจะได้
Wow.
หรือไม่เนี่ยผมรอไอ้ของขวัญพวกนี้ด้วยนะผู้ชมอันสุดท้ายน่ะ login 44 นาทีอะอยากดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าผมต้องอยู่ใน map เดี๋ยวผมไปอยู่เส้นชัยก่อนค่อยว่ากันแล้วก็จะไปดูวัน14 นาทีด้วยที่มันใกล้จะถึงเนี่ยว่ามันได้จริงหรือเปล่าหรือต้องเข้ากลุ่มอะไรหรือเปล่าแล้วก็ของรางวัลนี่เนี่ยมาดูว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมกำลังทำภารกิจเสร็จอันแรกนะท่านผู้ชมกระโดดหรือเปล่ากระโดดหรือก้าวเดินวะมันจะก้าวเดิน 1,900 เล่น15 นาทีแล้วก็อันสุดท้ายผ่าน3 stage นะแล้วก็กดรับได้เลยเรามารอลุ้นกันเราชอบของฟรีอยู่แล้วโอ้ my god กระโดดไป เพิ่ง30 ด่านนะ <laughs> เอาล่วงเวรกรรมเล่นมุมนี้ก็ได้โอเคกระโดดไปจะถึงครึ่งทางหรือยังวะได้จริงปะเนี่ยโอเคโอเค ยากกว่านี้มีหรือไม่นั่นไง Robux ท่านผู้ชม Robux สีทองโคตรใหญ่อลังการโอ้โห 39% อันนี้เสียงดวงไม่ใช่หรือผมทายถูกว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันตกเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมกระโดดแบบอาจจะลายตาเลยนะสีสันฉุดฉาดมีไอติมด้วยเว้ยจะถึงครึ่งทางแล้ว120 ด่านเลยนะรู้ได้จริงหรือเปล่าวะโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยล่วง โอเค โอเคโอเคกระโดดไป เรื่อยๆ 47% ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอลุ้นอัน10 นาทีนะผู้ชมอันนั้นเหลือ10 นาทีแล้วโอเคโอเคไปเรื่อยๆอ๋อนึกว่าไม่มีทางโอเค ไปเรื่อยๆ โหปีนอันนี้อีกแล้วอันนี้เหมือนคุ้นๆจะปีนไปแล้วหรือเปล่า ไปต่อแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้ทำไมทางมันเล็กลงเรื่อยๆเอาแบบง่ายๆนี่ไม่ต้องยาก <laughs> เล่นยากๆมาเยอะแล้วใช่ป่ะคนไทยพวกนั้นน่าจะออกไปหรือเปล่าวะอันนี้เดินเฉยๆก็ได้ไม่ต้องกระโดดผมว่าเออวะ เออวะ โอ้ my god โอเค ชิวๆโอ้โหบันไดสีลุงเอ้ยบันไดหายบันไดหายหยุดไม่ได้นะเนี่ยหยุดล่วงเลยนะเนี่ยถ้าหยุดเราก็มาไต่บันไดขาวก็ได้เอ้าบันไดขาวก็หายเฮ้ยมันหายมันหายก็เหมือนเธอนั่นแหละที่หายออกไปจากชีวิตเรา FG โอ้ my god นี่จะทำสลับสมัยโอ้ยตาลายหมดแล้วเนี่ยหลายสีแล้วกัน หลายสีแต่ไม่หลายใจ โอเคโอ้ my god 73 ด่าน 61% ถบอะไรขวามือเมื่อกี้ทำไมคนล่วงเต็มเลยวะโอเคอันนี้ห้ามโดนสี ง่ายๆชิวๆ ถึงจะว่าง่ายผมก็ตกไปหลายรอบแล้วนะพวกแก <laughs> อันนี้เป็นสีไหนวะเนี่ยไม่รู้ผมโดดสีเข้มอ่ะโอ้โหเสียงดวงชมพูชมพู เหลือง โอ้ย ชมพูเหลือง แดงดำเอ้าอันสุดท้ายผิดขาวเหรอเอ้าผมว่ารอดได้ไงวะเนี่ยขนาดยังไม่ผ่านยังให้ผ่านเลยวินกรรม อะไรมันจะง่ายเยี่ยงนี้โอเคอันนี้น่าจะห้ามโดนอันนั้นด่านอะไรวะเนี่ย ด่านต่อไปหรือเปล่าผมยังไม่ถึงจะครบแล้วอันนี้ถูกปะอันนี้น่าจะไปเฉยได้อันนี้ห้ามโดนสีขาวหรือเปล่าเดาเอาอันนี้ห้ามโดนน้ำข้างล่าง71แล้วท่านผู้ชม85ด่านหรือประมาณเท่าไหร่วะ40 30ไปปลาย30ต้นๆ ก็จะผ่านละอันนี้เสี่ยงดวงวะเนี่ยไม่เสี่ยงนะ ไปแบบรวดเร็วทันใจ ส่งเร็วส่งไวต้องไปรษณีย์ไทยโอเคอันนี้อะไรผมชอบไปกระโดดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกับล่วงกับล่วงอุ้ย ทางดีๆมีให้ไปไม่ไปชอบไปทางยากๆโอ้โหจะรอดไปเนี่ยอันนี้ดีมันไม่หมุนนะผู้ชมถ้าเป็น map ยากๆมันจะหมุนใช่ไหม วงกลมเนี่ยโอเค โอเคเฮ้ยเดี๋ยวไปแบบนี้ก็ได้ กระโดดถึงเฉย นี่ห้ามโดดโดนสีฟ้าหรือเปล่า สีฟ้าน่าจะทะลุหรือเปล่า จะก้าวละ ได้ปะ Robux เนี่ย จะเล่นครบทุกด่านแล้วเนี่ยอันนั้นบอกเลยอีก6 นาทีนะผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นรางวัลอะไรนะโอเคกระโดดโอเค อันนี้เดินกระโดดเดินกระโดด ตกกลาง เหลืออีก19ด่านนะผู้ชมเราจะมาดูคำตอบว่ามันจะได้หรือเปล่าถ้ามันยังไม่ได้ผมจะรอดูไอ้เนี่ยใช่ไหมแล้วก็อะไรวะไอ้รับอะไรรางวัลอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะได้จริงหรือเปล่าถ้าแบบยังเล่นผ่านแล้วยังไม่ได้นะ แต่ผมสงสัยคนที่อยู่120อ่ะเขาน่าจะรอ login 40 นาทีหรือเปล่านะผู้ชมคนที่อยู่ขวามือเรานะนี่ก็แบบไป120ด่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะ อีก15ด่านนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอที่เส้นชัยนะผมก็จะพูดไปด้วยบ่นไปด้วยอยู่นี่แหละ <laughs> จะเล่นทุกด่านให้ดูเลยว่ามันไม่ยากจริงๆโอเค โอเค อุ้ยเกือบโดนอันสุดท้ายเมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้วแต่เราก็รอดแล้ว10ด่านเท่านั้นเองพวกแก นี่เดินเฉยๆเอ้าผมนึกว่ามันกระโดดใส่อันเล็กเมื่อกี้ อีก7ด่านกระโดดใส่อันใหญ่ไอติมมาแล้ว อ่ะโอ้โหอันนี้โดดใส่อันเล็กเรือนใหญ่วะอันใหญ่อันใหญ่อีก4ด่านเท่านั้นเส้นชัยอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเส้นชัยเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าโอ้โห Robux ทองโอ้ my god ฉันจะได้ Robux แล้วเนี่ยอันนี้มันจะหาย โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นยังมีลูกศรชี้จะได้ Robux จริงไหมแกโอ้ my god ไปเราโดดอย่างเดียวจะผ่านแล้วท่านผู้ชมได้ Robux จริงหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวผมจะรอนะนี่ไงถึงแล้วไหนลองมา claim reward ดิอ้าว กดเคลมไปแล้วอะไรคือนับเวลาย้อนหลังอะมันนับเหมือนอันไหนวะมันพวกนี้หรือเปล่าต้องรอรางวัลนี่เกอแล้วนี่ให้อะไรผมมาเนี่ยก้อนเมฆอะไร คืออะไรคลิกทำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> ก้อนเมฆหรือกำปั้นอะไรท่านผู้ชมอันนี้รางวัล quest อันนี้ผมเข้าเล่น map เกิน15นาทีแล้วผมรับเลยแล้วกัน เป็นอะไรวะอันนี้อะไรแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหปืนอันเนี้ยนึกว่าปืนยิงปลา ผมนึกว่าจะให้ Robux ผมยังไม่ใช่เว้ยกดรับอีกได้ปะ <laughs> เผื่อมัน bug ได้รออันซ้ายบนแล้วกันนะผู้ชมเหลือ1 นาทีเว้ยแล้วก็รออันเนี้ยเหลือ1 นาทีเหมือนกันอยู่หน้าผมเนี่ยแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ ไงอันซ้ายล่างเนี่ยเลยครึ่งชั่วโมงเว้ยมาท่านผู้ชมอันซ้ายบนมาเดี๋ยวมาลองกดดู ได้ปืนไอ้นี่อีกแหละ โอ้มันขึ้นโลโก้ Robux ทำไมวะเดี๋ยวผมมารออันนี้อ่ะเลย5 วิ อ่ะกดเคมไปกดไปเป็นไรวะ iPhone 14 ตอนนี้มัน iPhone 16 แล้ว อ่ะเดี๋ยวรอนี่ครึ่งชั่วโมงผมรับไปหลาย item แล้วนะท่านผู้ชมมันไม่เกี่ยวกับ Robux เลยด้านล่างที่เรียงกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองมารับดาบมันเนี่ยแล้วก็รับอันนี้คืออะไรวะอย่าบอกนะ Robux เหรออะไร ออ gift claim อ้าวแล้วอะไรต่อแล้วมีจรวดอะไรมันติดตัวผมเนี่ยได้พรมฟรีเหรอ ด้านไหน Robux อ่ะ Robux ชนะอาเคมอะไรเนี่ยไม่รู้เมกะ คืออะไรวะไม่เกี่ยวอะไรกับ Robux เลยนะผู้ชมวะโกหกเว้ย ตอนนี้ผมอยู่หน้า map แล้วท่านผู้ชมนี่ไงถ้าเชิญเพื่อนจะได้อันนั้นอันนี้ผมเชิญทุกคนอะเชิญได้หมด เฮ้ยนี่ไง350 Robux ไม่ใช่ <laughs> Robux ผมมีอยู่แล้วอันเนี้ย สรุปคือไม่ได้ Robux ผมเข้า map มาใหม่ก็คือด่านที่เล่นไปก็ไม่มีอะไร โกหกเวรกรรม map โกหกมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วผมบ๊ายบายจัดไป ลูกก็ไม่ได้ Robux แล้วนี่อะไร Avatar Shop อะไรเนี่ย โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายโอ้ไม่ Robux จริงก็ไม่ได้เวรกรรมโอเคไปเร็วไปเร็ว